สวัสดีครับพี่มาดูอัปเดต เอ่อหลวงพ่อกวยนะครับศิษย์กตัญญูปีหกหกนะ อ่าองค์แรกนะครับเป็น ไม้แกะเล็กนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะเป็นไม้แกะ บานเล็กนะแกะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับ อันนี้ก่อนดีกว่า ล็อกเก็ตใหญ่นะครับเจ็ดร้อยบาทล็อกเก็ตเล็กห้าร้อยบาทเอาล็อกเก็ตกลางห้าร้อยบาทนะครับ ล็อกเก็ตใหญ่ล็อกเก็ต ล็อกเก็ตใหญ่ล็อกเก็ตกลางเจ็ดร้อย ห้าร้อยคู่เนี่ยเอาพันเดียวนะครับล็อกเก็ตนะ พระขรรค์ห้าร้อยบาทนะครับพระขรรค์ พระขรรค์ศิษย์กตัญญูปีหกหกนะครับพร้อมกล่องนะ อันนี้ก็ไม่สร้างน้อยนะครับ นกคุ้ม สามร้อยห้าสิบนะครับนกคุ้มสามร้อยห้าสิบ ปลัดขิกนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะเครื่องรางของขลังเยอะนะวันนี้ เต่านะครับสามร้อยห้าสิบบาท ใบโพนะครับใบโพ เอ๊ะเท่าไหร่วะ ใบโพเอาสามร้อยบาทแล้วกันใบโพสามร้อยบาท ใบโพหน้ารถนะครับสามร้อยบาท รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับบานละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับมันมีแค่สามแอคนะเพราะว่าวัดยังไม่เปิดนะครับวัดยังปิดอยู่ ตรงนี้เป็นยันคู่ฟิล์มเขียวนะครับแปดร้อยบาทบานสุดท้ายแล้ว ฟิล์มเขียวแปดร้อยบาท เหมือนจะมี หมึกติดมาว่า ไม่ติด เขียวจริงนะครับรับประกันความเขียวนะแปดร้อยบาทนะครับ ฟิล์มเขียว รูปถ่ายเนี่ยมีอยู่สามแอคนะ บานละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม่น่าจะมีแล้ว อ่ะสนใจก็ทักเหมือนเดิมนะพี่นะทัก ทักไลน์นะครับทักไลน์นะทักไลน์มาได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์นะครับ A C A L V E T E นะครับหรือ Facebook นะครับธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับแต่ว่า ไลน์จะตอบไวกว่านะเฟซนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ